สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยก็มาเรื่องของบอนสีอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่จอยวันนี้ก็ได้รับพัสดุนะคะ เนื่องจากว่าพี่จอยสั่ง บอนสีเบบีนะคะ ก็ เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ที่เราจะต้องมาลุ้นกันว่า จะเป็น ชื่อ ลูกไม้อะไรบ้างนะคะ พี่จอยสั่งมาแค่3ต้นนะคะ3ต้นเป็นลูกไม้ที่น้องเขาบอกว่าเราต้องมาลุ้นรามเกียรติ์2ต้น แล้วก็สี เบญจรงค์1ต้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า แพ็คมาอย่างดีนะคะ ในการที่ เขาส่งมา คือเบบีจริงๆนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกพี่จอยก็คิดว่าเขาจะโตกว่านี้นะคะ แต่พอเปิดออกมานึกตกใจเหมือนกันนะ ใบเดียวนะคะ ใบเดียว ต้นเล็กมากนะคะ เล็กมาก ก็คือเป็นลูกไม้ที่เราจะต้องมาลุ้นลูกไม้ รามเกียรติ์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้พี่จอยก็บ้าบ้าบอๆไปนะ สั่งมาขายไปเนาะ ถ้า บางทีสั่งมาคิดว่าตัวเองจะเอาไว้ เลี้ยงดูเล่นๆสักต้น แต่ทีนี้ ลูกค้ามาเห็นก็จะเอาไปหมด พี่จอยก็ไม่ได้เลี้ยงสักทีนะ พี่จอยก็เอามาลุ้นกันเหมือนกัน อย่างเมื่อวานพี่จอยก็ได้ ลุ้น ชายชลนะคะ มา2ต้นลูกไม้ชายชล เราก็จะต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นชายชลหรือจะเป็นอะไรนะคะ อย่างวันนี้ก็จะเป็น ลุ้นรามเกียรติ์2ต้น แล้วก็ สีเบญจรงค์1ต้นนะคะ เราก็จะมาลุ้นเนาะ สีเบญจรงค์นี้ไม่ได้ลุ้นนะคะ เป็นสีเบญจรงค์แล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ค่อยกัดสีเนาะ แต่ต้นเบบีนะคะ ต้นเล็กมาก เล็กมากที่พี่จอยเคยสั่งซื้อบอนสีมา คราวนี้ได้เล็กจริงๆนะคะ คือลุ้นรามเกียรติ์นะคะ เป็นลูกไม้ เล็กจริงๆนะเพื่อนๆจ๋าแต่ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะคะอยู่ที่เราจะต้องมาดูแลกันต่อไปแล้วก็มาลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นรามเกียรติ์ไหมนะคะเพื่อนๆจ๋าแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นสีเบญจรงค์นะคะ พี่จอยก็สั่งมาขายไปนะคะ ก็พอขายได้นะคะพี่จอยก็ไม่ได้เอากำไรมากมายถ้าซื้อมาก็จะ ต้องรู้ราคาว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ เสียค่าจัดส่งเท่าไหร่แล้วเรามาคำนวณ ลูกค้าซื้อนะคะ ถ้าพอได้กำไรบ้าง100-200พี่จอยก็เอานะพี่จอยก็เอานะคะพี่จอยก็ เก็บ บ้างแต่เวลาพี่จอยเก็บลูกค้าบางคนชอบ เขาก็ซื้อไป เราบอกเราจะเก็บเขาบอกจะเก็บทำไมคุณจะขายทำไมต้องเก็บอะไรประมาณนี้นะ ก็ผลสุดท้ายก็ต้องขายไป วันนี้ก็ตัดใจขายไป3ต้นนะ3ต้น ขายไป3ต้นก็จะเป็น ลูกบอนสีเหมือนกันนะคะ ซื้อมาแล้วก็บอกลูกค้าว่าเรามาลุ้นกัน นะคะเขาก็เต็มใจ ทั้งสองฝ่ายเนาะ เขาก็จะไปลุ้น นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเบญจรงค์นะคะแล้วก็ต้นต่อไปก็คือลุ้นรามเกียรติ์นะคะเพื่อนๆจ๋า เล็กมากตั้งแต่พี่จอยสั่งบอนสีมาไม่เคยเจอ ลุ้น รามเกียรติ์ที่ เล็กขนาดนี้นะคะใบเดียวนะ แต่ถามว่าแพงไหม ก็ พอที่จะจับต้องได้นะคะไม่แพงนะคะไม่แพงถือว่าไม่แพงนะคะ คือมันเป็นลูกไม้ที่เราจะมาลุ้นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาเห็นลูกค้าจะซื้อต่อพี่จอยก็จะขายนะคะ ก็เราก็ต้องบอกเขาว่า ลุ้นเหมือนกันนะคะคือไม่ได้ฟันธง ว่าจะเป็นบอนสีชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อนั่นชื่อนี่นะคะ คือเราก็ต้องมาลุ้นเหมือนกันเนาะ ว่าจะเป็นชื่อ อะไรนะคะเรามาลุ้นว่า คาดหวังไม่ได้เนาะ ที่ เราสั่งเข้ามาเขาก็บอกว่าลุ้น รามเกียรติ์นะคะเพื่อนๆจ๋า เบบีมากมากเลยนะคะ ขอบอกเลยเพื่อนๆดูนะคะดู ว่าเป็นต้นที่ เล็กมากเล็กจริงๆนะคะใบเดียว เป็นต้นที่เข้าผ่าหัวนะคะแต่น้องก็จะมีหลอดขึ้นมาอีกนะคะกำลังมีหลอดขึ้นมานะคะ อีกหนึ่งหลอดเนาะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่จอยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะที่ติดตามรับชมเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะตอบช้าหน่อยแต่พี่จอยก็จะ ไปหาทุกคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า